คู่ต่อมาครับ คู่ต่อมาเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้มาแล้วครับ พิกัด 121 ปอนด์นะครับ เจอกับเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ไปดูฟอร์มของเกาะเต่าครับ เกาะเต่า เกาะเต่า เกาะเต่าฟอร์มหลัง ไปกดน็อกที่เด็ดช้างนครศรีถึงถิ่นครับ กดน็อกที่เด็ดช้างนครศรีถึงถิ่นเลย โอ้ย สับร่วงไปเลยลูกนี้ เจ็บหนักเลยครับเนาะ ไฟต์นี้ ทางด้านของทีเด็ดเจ็บหนักเลย เกาะเต่า เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ สถิติครับ อายุ 20 ปีครับ เกาะเต่าเพชรสมนึก 161 เซนติเมตร จากเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นมวยบู๊โตะเตะขาต่อยหมัดรุนแรง โดยเฉพาะชกช่อง 7 นี่บ่ต้องห่วง ฟอร์มดีเหลือเกิน บู๊ดุดันแข็งแกร่งครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกทีเด็ดช้างนครศรี คู่นี้ ส่วนไฟต์นี้ไม่มีการตัดสินเนื่องจากชกโชว์ แล้วก็แพ้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม แล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้น็อกหยกคีรี ชนะฉลามดำนายกเอท่าศาลา บ่ต้องบรรยายสรรพคุณครับ ประเภทขวัญใจเจ็ดสีครับ เกาะเต่านะ ดูฟอร์มคู่ชกครับ เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม นี่เป็นไฟต์ล่าสุดก่อนครับ เบิ่งไฟต์ล่าสุดที่พ้อกันครับนะ ไฟต์ล่าสุดที่พ้อกัน เกาะเต่าพลาดโดนนับในยกที่ 2 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ชกกันที่บ้านของเกาะเต่าเนี่ย โดนนับในยกที่ 2 ทำให้ไล่ไม่ทันครับนะ โดนปลายแข้งเข้าปลายคางครับ กรรมการนับเร็ว ไฟต์นี้ผมมองว่ากรรมการนับเร็วไปนิดครับ อีกไฟต์หนึ่ง ไฟต์นี้เพชรมงคลก็เอาชนะน็อกเพชรแสนสุขครับ เพชรแสนสุข โชติบางแสน เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ คนภูเขาจากภาคเหนือครับ ทรงมวยคล้ายกันครับ ทรงมวยคล้ายกันคู่นี้ ไปดูฟอร์มเพชรมงคลครับ เพชรมงคลศูนย์กีฬามวยห้วยต้ม 24 ปีครับ จากลี้ลำพูนครับ ทรงเดียวกันครับ บู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับ ซ้อมอยู่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกเพชรแสนสุข แพ้น็อกเด่น เด่นศินยกทวีตพงศ์แล้วก็ชนะคู่ชกมือนี่เกาะเต่า มวยคู่นี้เป็นการแก้มือครับ คู่นี้ชกช่อง 7 ผมชอบลูกบ้าของเกาะเต่าครับ น่าจะแก้มือได้ครับ คู่นี้บอกไว้ก่อนครับ ว่าทรงมวยสไตล์เดียวกัน อยู่ที่ใครหลุดใครหลวมเกาะเต่าเทนมาดีๆบังอาวุธมาดีๆอย่าทำเราอย่าหลวมแค่นั้น ผมชอบเกาะเต่าครับ เป็นมวยมีแรงฮึดชกช่อง 7เนี่ยชกดีเป็นพิเศษครับ ชอบที่ชกช่อง 7ชกดีเป็นพิเศษครับ น่าจะแก้มือได้ ขอแค่อย่าหลุดอย่าหลวม แล้วก็ชกช่อง 7นี่เกาะเต่ามีฮึดตลอดครับ สังเกตได้มาหลายไฟต์แล้วคู่นี้สูสีกันครับคู่นี้แต่ว่าชอบไปที่เกาะเต่าครับ ชอบไปที่ฟอร์มการชกช่อง 7สถิติค่อนข้างจะดีครับ ได้เสียงเชียร์ช่วย ชอบเกาะเต่าครับคู่นี้ครับออกไปที่เกาะเต่าครับ